สวนหมากอึของป้าเนาะจ้า เพิ่นปลูกอีหยังก็งามไปเบิดจ้าพี่น้อง ข้อยเห็นแล้วข้อยก็ต้องรีวิวจ้า คอนเทนต์รอบตัวก็ถ่ายวนไปจ้าพี่น้องจ้า เจออะไร ฟ้าสีสวย เจ๊ฟ้านี่เป็นคลิปหมดเลยค่ะพี่น้องจ๋า ช่วงนี้ขออภัยเด้อ ลงคลิปบ่อยอย่าว่ากันเด้อจ้า คลิปมั่วตัว คลิปไร้สาระบางคลิปก็ได้ อย่าสุว่าเด้อจ้าเด้อ เจ๊ฟ้าขออนุญาตลงคลิปรัวๆ ก็แล้วกัน ยากหลายสิ่งหลายอย่างค่ะพี่น้อง ถ้าบ่ลำบากก็บ่ได้ดิ้นรน ถ้าบ่เป็นคนจนก็บ่ได้เป็นจั่งซี้ แม่นบ่คะพี่น้อง ถ้าเป็นคนรวยบ่มาเฮ็ดดอกแนวนี้นะ สินั่งขาไขว่ห้างอยู่เฮือนพู้นแหละ อยู่ในห้องแอร์เย็นๆ บ่ได้มานั่งดิ้นรนหาวนหาคลิป เฮ็ดคอนเทนต์นั่นคอนเทนต์นี่ดอกจ้าพี่น้อง ย้อนว่าความจนนี่ล่ะมันน่ากลัว ไผเป็นคือเจ๊ฟ้าบ่จ้า เฮ็ดคลิปวนไปเนาะจ้าเนาะ สู้ๆ เด้อจ้า ส่งกำลังใจให้ทุกคน